ค่ะ ตลาดหุ้นในช่วงท้ายก็ยังยืนในบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า จุดนะคะ
ครับ ก็อยู่ในช่วงปรับฐานนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ยังไม่ได้เด็ดขาดนะครับว่าก็จะเอ่อจะขึ้นจะลงนะฮะ
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะครับ ให้ดูที่ checkpoint ของเซตที่ หนึ่งสามหกสองจุดสามเก้า นะครับ
ค่ะ
สิ้นวันห้ามปิดหลุดนะฮะ ปิดหลุดแสดงว่าขึ้นจบนะครับ
ค่ะ
ควรขึ้นต่อไปให้ผ่าน หนึ่งสามแปดสอง นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นขาขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ เป็นขาขึ้นต่อ
ส่วนหุ้นก็จะสลับตัวยังยังไม่ยอมลงนะยังไม่ยอมลงนะฮะก็ตลาดไปได้ไม่ดีหรอกเพราะว่ามีปัจจัยปัจจัยทางด้านต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันผันผวนมากนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ในในตลาดต่างประเทศนะครับ ค่อนข้างผันผวนนะฮะ
ยัง ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นของเราก็จะผันผวนรุนแรงมากนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่เราดูสู้อยู่นะฮะยังสู้อยู่
สู้อยู่นะคะ เพราะว่า
ให้โอกาสต่อไป
ปูนใหญ่ดัน แต่ว่าปูนใหญ่วอลุ่มไม่ได้เยอะนะคะ อยู่ข้างล่าง เอ โอ ที อีกนะคะ
ตัวนี้ใช้สองตัวนะฮะ
ค่ะ
ใช้ปูนใหญ่กับ เอ โอ ที นะฮะ
อืม
สองตัวที่ดันทำอินเด็กขึ้นมานะครับ
เอโอที กับปูนใหญ่นะคะ
ก็แสดงว่าเขาก็พยายามที่จะประคับประคองให้ให้เซ็ตมันที่จะเดินหน้าต่อไป
ค่ะ
นะครับโดยโดยผ่านความผันผวนของปัจจัยต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เขาคงเชื่อมั่นปัจจัยในประเทศค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ค่ะ
เราก็ตามดูต่อไปแล้วกันเพราะ volume มันเป็นมันเป็นแบบ volume ไม่ได้ volume ขาขึ้นนะเป็น volume ของการปรับฐานอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือยังไงขึ้นไปเนี่ยก็คือเป็นขาอยู่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะขึ้นต่อต้องทำ เอ บี ซี คือปรับฐานใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วค่อยไปทำ Dow Theory ค่อยเป็นขาขึ้นข้างบนอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ขึ้นมาเพื่อขายอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้หุ้น หุ้นที่เป็นสีแดงที่มีวอลุ่มออกมาเยอะที่สุดคือแจ๊สนะคะ อันดับหนึ่งในตอนนี้นะคะ
แชร์ได้ฮะดูนะฮะก็ก็ขายขายแจ๊ไปซื้อปูนแหละนะฮะ
ยืน อ๋อค่ะใช่
มีวอลลุ่มแล้วก็เป็นแท่ง
กองทุน กองทุน กองทุนยืนขายแจ๊สเพื่อไปซื้อปูน
มันมันจะทำยังไงอ่ะมอส
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ได้อยากให้หุ้นลงนะฮะ
อือฮึ
เราเราก็อยากให้หุ้นขึ้นนะฮะแต่มันก็ขึ้นไปในสภาพแบบในสภาวะแบบสิ่งแวดล้อมมันเป็นพิษ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็คงได้แค่นี้นะฮะ
ปัจจัยแวดล้อมยังไม่ดีเนาะ
ใช่มันไม่ใช่เป็นขึ้นมาเพื่อให้เราไปซื้อแล้วถือลงทุนหวังรวยเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะมันก็แค่เหมือนกับเศรษฐกิจของเราที่เข้ามาใส่เงินไปแสนสองก็แค่พยุงให้มันให้มันดูดีขึ้นไม่ไม่ให้มีการถดถอยเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วจะทำให้ทุกอย่างดีนะครับ จี ดี พี กลายเป็นแบบว่าเจริญเติบโตอย่างดีมันไม่ใช่นะฮะมันก็ว่าให้ทุกคนพออยู่ได้นะฮะตลาดหุ้นก็เหมือนกันนะครับทำนองเดียวกันเลย แต่ทีเฟกนี่ไม่ทำนองเดียวกันนะวันนี้เหวี่ยงรุนแรงมากนะฮะ
ค่ะ อ่ะทีเฟกเป็นยังไงคะตอนนี้ อ่ะ ทีเฟกนะคะ
ทีเฟกนี่ก็คือโอ้วันนี้เหวี่ยงค่อนข้างแรงนะครับ
ค่ะ
เราดู ที เฟก ถ้าคนที่ run trend ก็ยังถือต่อไปนะฮะ
ค่ะ
โดยเลื่อน stop loss มานะครับอยู่ที่ แปดเจ็ดเจ็ดจุดสาม นะครับ คือคนที่ long มาจากข้างล่างยังถือต่อได้อยู่นะครับส่วนคนที่เทรดนะฮะ
ค่ะค่ะ
คนที่เล่นรอบนะฮะเล่นรอบตลาดเป็น sideway อยู่นะครับก็ต้องต้องเด้ง short ย่อ long นะฮะดูโดยกรอบของการเทรดนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณอยู่ที่แปด แปดเจ็ดศูนย์ก็ได้นะฮะแปดเจ็ดศูนย์
ค่ะ
แปดเก้าห้านะฮะจะค่อนข้างกว้างนะครับ
กรอบนี้เลยนะคะ
กรอบกรอบแคบอีกหน่อยนึงคือ แปดแปด แปดแปดศูนย์นะฮะแปดเก้าหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าถ้าถ้าผ่านแปดเก้าหนึ่งอ่ะก็อาจจะไปได้แปดเก้าแปดนะฮะ
กรอบนี้ ค่ะ
ถ้าหลุดแปดแปดศูนย์ก็ลงไปแปดเจ็ดศูนย์ทำนองนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เทรดค่อนข้างกว้างมากนะครับวันนี้มีแท่งที่เทรดแค่ใช้เวลาห้านาทีนะฮะแล้วเหวี่ยงมากกว่าสิบจุดเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นลงเนี่ยวันนี้มีสามแท่ง ไปกับสามสิบจุดใครตื่นตระหนกนี่ก็จะเสียหายเยอะนะฮะ
อืม
นะครับถ้าใครใช้ระบบเราคือเด้ง short ย่อ long นะฮะอันนี้ก็จะไม่เป็นไรนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
คือเด้งอย่าไปเด้งอย่าไป long เด็ดขาดเด้อมันถึงว่าแท่งใดแท่งหนึ่งวิ่งขึ้นมานะฮะอันนี้เขาเรียกแนวโน้ม
อืม
sideway นะครับเป็นแนวโน้มเขาเรียกกินเงินคืนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แนวโน้มช่วงกินกำไรคืน
นะครับ ช่วงช่วงกินกำไรคืน
เข้าใจเลยโอ๊ย
<laughs> ใช่ เข้าใจไหมฮะคุณมาเห็นแล้วเข้าใจไหมฮะ
ค่ะโดนค่ะ
อ่าผมผมโพสต์ไปตอนตอนตอนเอ่อสี่โมงนะฮะ
ค่ะ
เห็นมันอยู่ที่แปดแปดหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
ก็บอกว่าถ้ามันปิดแบบนี้นะ short ได้เปรียบ ยังไม่ทันกด
อืม ยังไม่ปิดเลย
พอกดไปปึ้ง มันวิ่งพรวดที่ไปแปดเก้าศูนย์เลยแต่มันไม่ผ่านแปดเก้าหนึ่งนะฮะ มันไม่ผ่านแปดเก้าหนึ่งนะครับ
short เลยเสียเปรียบแล้ว
มัน
เอือก
ใช่กลายเป็น
สิบจุดเลย
มันก็ไม่ให้ได้เสียเปรียบนะมันกลายเป็นเด้งขึ้นมาก็กลายเป็น
ค่ะ
short อีกไง
อยู่ในกรอบนี้
เออมันอยู่ในกรอบแปดมันไม่ผ่านแปดแปดเก้าหนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะนั้นถามว่าเอ๊ะเสียเปรียบไหมขา short เอ๊ะผมว่าไม่เสียเปรียบนะเพราะว่าเว้นแต่เว้นแต่วันนี้มันลากไปปิดแปดเก้าหนึ่งนะ
<laughs> <chuckles>
เออถ้าลากขึ้นไปปิดแปดเก้าหนึ่งเนี่ยแปดเก้าหนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยนะ อันนี้อันนี้ขาขา
ค่ะ
short เสียเปรียบเลย
ขา short ต้อง stop loss อีกโอ๊ย
เอ่อเพราะว่าจริงๆแล้วใน ในในเทรนใหญ่เนี่ยมันเป็นขึ้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ถึงคนที่ run trend มาเนี่ยมันยังเป็นขึ้นแล้วขึ้นได้ดีด้วยนะมันไม่ได้บอกว่ามันยังมันยังไม่ลงนะ
อืม ค่ะ
อ่าแท่งเทียนมันยังมีโอกาสแก้ตัวได้อีกนะครับ
อ๋อ <chuckles> ยังมีผัดบนล่างอีก <chuckles>
<laughs> ใช่
ทั้ง short ทั้ง ทั้ง long ทั้ง short ทั้ง long long short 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 long long อา
คือคือจริงๆแล้วก็คือว่าทนอ่ะนะถ้าเทรดก็ต้องทนเหมือนกันก็คือว่า
เออ ทนได้กำไรปิด
เดินทนเด้งนะฮะทนเด้งเด้งแล้วค่อย
อืม
short เด้งอย่าไป long อย่างเงี้ยขึ้นมาแปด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 เก้าเลยอย่าไป
ทุนเด้ง short
long นะ
อืม
อย่าไป long นะครับ
อืม
ก็คือต้อง short เอานะฮะแล้วก็เดี๋ยวมันก็ลงไปนะฮะมันยังไม่ไปไหนหรอกนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา แปดแปดศูนย์ อีก โอ๊ย มันจริง ๆ คนเล่น Sideway เป็นคงสนุกนะ แต่ถ้าเป็นพวก Sideway นี่ใช้ Time Frame เท่าไรคะ
สามสิบเลยฮะ
อ๋อ
ใช้ใช้แท่งเทียนเลยอย่างแรกผมอธิบายสามสิบวันนี้นะครับ
ค่ะ
แท่งตอนเช้าเนี่ยนะครับพอลงไปนะครับแปดเจ็ดสามเนี่ยคือไม่มีใครกล้า long แน่นอนนะครับ
ค่ะ
แต่พอมันวิ่งกลับขึ้นมาหางมันจะเป็นโดจิหางยาวใช่ไหมครับ
ๆอืม
เพราะนั้นพอมันผ่านแปดแปดหนึ่งจุดสองเนี่ยเป็นแท่งที่สองเนี่ยคือต้อง long เข้าไปเลยนะฮะ ลองเข้าไปเพราะว่ามันมันมันทำมันทำ higher high เขาเรียกถ้าคิดเป็น Dow Theory ก็ทำทำขาขึ้นนะฮะหลังจากนั้นมันจะวิ่งขึ้นไปนะครับที่แปดแปดเก้าหนึ่งนะฮะไอตัวแปดเก้าหนึ่งเป็น doji สองแท่งมันบอกว่าเดี๋ยวมันลง
อืม
เพราะมันเป็น doji สองแท่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แถมแท่งก่อนเป็น doji อยู่ข้างบนแปดแปดเก้าจุดหกแล้วก็วิ่งลงมานะครับแปดแปดหนึ่งจุดหกนะฮะพอเจอแปดแปดหนึ่งจุดหกมาทำ doji อีกแท่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แท่งแดงบรูสู่เจอ doji วิ่งกลับขึ้นไปอีกเห็นไหมครับคือถ้าถ้าใครเทรดตามสัญญาณเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยก็ใช้สามสิบนาทีวันนี้เทรดได้หลายรอบนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเห็น doji ก็ต้องไปก่อนมันอาจจะไม่ใช่ทำให้เราลองมาจากแปดแปดหนึ่งจุดสองนะฮะแล้วต้องไปปิดที่แปดเก้าหนึ่งไม่ใช่อะอาจจะแถวแปดแปดแปดก็ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เออมันก็ได้เจ็ดจุดใช่ไหมครับ
อืม
หลังจากนั้นพอ short เนี่ยพอหลุดแปดแปดหกก็ short ลงมาก็มาได้แปดแปดสองอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ห้าจุด
แต่มันได้สิบสิบห้าจุดนะขณะที่เห็นภาพที่มันวิ่งสามสิบอ่ะ
ค่ะ อืม
เราก็ยังมีปัญหาว่าเครื่องขัดข้อง error ทำไม่ทันเลยนะมันเยอะไปหมดเลย
ค่ะๆ
ก็รอรอให้ สี่จี มันมาจริงๆสักทีนะ
<chuckles>
มันเจอแล้วมันก็หงุดหงิดนะมันเออนึกออกไหมพอพอคีย์เข้าไปแล้วมันมันเด้งออกมาว่า error อ่ะเพราะเพราะเพราะเน็ตมันมันแจมอ่ะ
<laughs> เนี่ย Error อยู่เนี่ย
เออมัน error อ่ะมันคีย์ไม่ได้แล้ว
เอาออกไม่ได้
อย่างอย่างแท่งเมื่อสักครู่นะฮะคุณม่อนแท่งเมื่อตอนช่วงสี่โมงเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แปดแปดรู้ละแปดแปดแปดหนึ่งใช่ไหมครับ
เคาะไม่ได้
รู้ละเดี๋ยวมันผ่านนะมันวิ่งผ่านนะครับตัวตัวแปดแปดสองจุดสามนะเคาะ
ค่ะ เคาะ
error สามทีแปดแปดเก้าแปดแปดเก้าแล้วคือมันไม่ทันอ่ะถูกไหมฮะ
Open ไม่ได้ เออ ฟรืดไปเลย
error เออใช่
เห็นแล้ว
อันนี้ถ้าจะเอาเครื่องเครื่องเครื่องที่เขาเทรดของของระบบระบบโบรกเกอร์นะ
ค่ะ
ก็ต้องมีเทปนะฮะ
ค่ะ
แค่โทรมาปึ้งก็วิ่งไปแล้วก็ไม่ทันอยู่ดี
อ้าปากก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทันต้องมีอัดเทปมันก็ไม่ทันนะฮะ
ค่ะ
เออเออก็นี่ก็เราก็ขอให้ สี่จี มันมันได้เสร็จสมหวังเร็ว
ๆ งั้นซื้อ Advance ไหมนะ ต้อนรับสี่จี
ๆฮะ
เปิดทางให้เขาหน่อย
เออถ้าพูดเนี่ยนะผมว่านะก็ก็ต้องดูเหมือนกันนะว่าจะซื้อไม่จะซื้อไม่ไปซื้อต้องดูว่ามันขึ้นอยู่หรือเปล่านะ
ค่ะค่ะ
มันขึ้นอยู่อย่าไปซื้อนะ
อืมๆรอย่อ
นะครับวันนี้มันขึ้นมานะฮะแอดวานซ์วันนี้ก็ขึ้นมาช่วยเซ็ตนะครับ
ค่ะ ๆ สามบาท
ในภาพรวมจริงๆของเซ็ตนะอ่อนแอนะครับเป็นการประคับประคองไปได้อีกสักกี่วันไม่ทราบนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยจะต้องมีการ
ค่ะ ค่ะ
correction นะครับ
ๆ อืม
จะแถวพันพันพันสามร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
มีมีโอกาสลงลงไปแถวพันสามร้อยห้าสิบ พันสามร้อยสามสิบแล้วมีโอกาสนะฮะเราตามดูแล้วกันว่าเรายังไม่รู้ว่าจุดสูงสุดมันอยู่ที่ไหนนะฮะมันยังขึ้นไปหาจุดสูงสุดอยู่นะครับของรอบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขึ้น
จะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเราเราอยากให้ขึ้นนะครับ
ๆลงๆ ค่ะ
พอตรงนี้ถ้านับคลื่นคุณว่ามันนำทำสี่นะฮะ
ค่ะ
ทำสี่แล้วมันทำ A นะฮะ
ค่ะ
มันต้องทำห้าขึ้นไปเลยนะฮะแต่ถ้ามันทำสี่แล้วทำ
ค่ะ
A B C นะอันเนี้ยมันจะลงเลยนะฮะ
ค่ะ
มันจะไปลงตามต่างประเทศอันนี้จะไม่ดีนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เสียเงินฟรีนะฮะ
ค่ะ
ตามดูไปนะครับแต่เราเชื่อว่าสัญญาณ
ค่ะ
reversal เนี่ยมันคงทำให้เป็นเรื่องของการแค่ correction แล้วขึ้นต่ออีกระลอกหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ทองคำค่ะ
ทองคำก็ไม่มีอะไรเลยวันนี้นะครับนิ่งมากนะครับ กรอบเทรดก็อยู่ที่หนึ่ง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 สามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดอยู่แถวเนี้ยนะครับ ทองคำไม่มีอะไรนะฮะ
ค่ะ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ดแต่ต้องรอไปสักรอวันศุกร์นะฮะว่าวันศุกร์เขาเขาเขาจะเล่นไหม
สี่เจ็ด เราวันศุกร์อีก ค่ะ
ถ้าเล่นเขาเล่นวันศุกร์นะฮะถ้าไม่เล่นก็จะไซด์เวย์นะฮะ
อ่ะต ตลาดปิด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บวก สิบ จุดนะคะ
อ่าใช่ก็
ขึ้นหรือเปิดลงคะ
คือโดยโดยโดยหลักทางเทคนิคถ้าจะเป็นขาขึ้นน่ะพรุ่งนี้ต้องขอแท่งเขียวอีกแท่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อ่า ก็เปิดขึ้นไปเลยนะคะ
บวกบวกสิบจุดอ่าหนึ่งสามแปดสองคือเปิดเปิดอย่าโดดเปิดลบสองจุดห้าจุดก็ได้
ค่ะ อ๋อ อย่างเมื่อเช้า
อ่า
อืม
อ่าใช่แล้วก็วิ่งขึ้นไปแท่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ยืนยันว่าตลาดมีเงินนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้ตลาดเปิดมาโดดเลยนะฮะบวกสิบจุดอันนี้ขายเลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ขาขึ้นนะครับแต่ขาขึ้นต้องแบบเมื่อเช้าอ่ะนะฮะแบบเมื่อเช้าในตลาดขาขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าดูโลดูโลของวันนี้เลยนะครับเป็นหลักเลยห้ามหลุดนะฮะ
หนึ่งสาม ห้ามหลุด หนึ่งสามห้าห้า
ห้ามหลุดถึงว่าการขึ้นไปทำนิวไฮรอบนี้นะฮะห้ามหลุดถึงสามห้าห้า
ค่ะ
แต่หลังจากขึ้นไปแล้วหลุดได้นะฮะ
อืม
อ่าหลุดได้แต่ตอนนี้ฮะจากช่วงนี้ไปเนี่ยนะครับอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยห้ามหลุด ถ้าจะเป็นขาขึ้นห้ามหลุดเด็ดขาดนะฮะ
ห้ามทำโลของแต่ละวันค่ะ
แต่ห้ามทำโล นะฮะเพราะโลสี่แท่งแล้วไม่ดีละนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
นะครับโอเคนะครับคุณม่อน
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ